สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกวิทยากรโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธเดชทวีกุลเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งนรีเวชนะคะขอเชิญอาจารย์ค่ะ
ก็ <coughs> สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ผมนายแพทย์ยุทธเดชทวีกุลนะครับ ก็วันนี้ว่า หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับ โจทย์มันก็คือว่า ใคร ควรจะคัดกรองมะเร็งปากมดลูกบ้างนะครับ แล้วควรจะคัดกรองเมื่อไหร่ แล้วก็โดยวิธีอะไรนะครับ ก็ ผมก็คือเป็นแพทย์สูตินรีแพทย์ที่อยู่ในหน่วยมะเร็งนรีเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ และนี่ก็เป็น ผู้ร่วมงานนะครับ ก็มีตั้งแต่ซ้ายมือท่านอาจารย์พงศารสุวรรณเลิศครับเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับ แล้วก็ตัวผม แล้วก็มีผู้ร่วมงานเป็นแพทย์ผู้หญิงอีก2ท่านคือแพทย์หญิงเย็นฤดีบุญถาวรกับ แพทย์หญิงกลิชาหมายเรียงนะครับ ซึ่งมีทั้งแพทย์ผู้หญิงและแพทย์ผู้ชายนะครับ ท่านชอบที่จะตรวจกับใครท่านก็เลือกมาตรวจได้นะครับ ก็ มะเร็งปากมดลูกปากมดลูกอยู่ตรงไหนนะครับ คืออวัยวะที่ผมจะตรวจคัดกรองนี้จะไม่เหมือนกับอาจารย์วันฤดีว่ามองเห็นได้ด้วยตัวเองจับได้คลำได้ แต่ว่าปากมดลูกเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ อันนี้คืออวัยวะสืบพันธุ์สตรีนะครับ มันจะประกอบด้วย รังไข่ ท่อนำไข่แล้วก็ตัวมดลูกนะครับ ซึ่งอวัยวะทั้ง3อย่างนี้มันอยู่ในช่องท้องนะครับ ส่วนปากมดลูกเนี่ย มันอยู่ในช่องคลอดแล้วก็ต่อมาเป็นช่องคลอดนะครับ รอยโรคที่เราจะพูดก็คือรอยโรคที่เกิดอยู่ตรงบริเวณปากมดลูกนะครับ ซึ่งเราจะมองไม่เห็นนะครับ ทำไมต้องพูดถึงมะเร็งปากมดลูกในมะเร็งของผู้หญิงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งในผู้หญิงไทยนะครับข้อมูลจากปี 2555 เนี่ยเราพบว่ามะเร็งที่ มีโอกาสเกิดมากที่สุดในผู้หญิงไทยต่อปีนะครับ ต่อประชากรแสนคนต่อปีนี่คือของมะเร็งที่อาจารย์วันฤดีพูดก็คือมะเร็งเต้านมมาอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ 29.3 ต่อแสนคนต่อปีนะครับ ส่วนมะเร็งปอดก็ประมาณ 12 คน มะเร็งตับ 11 มะเร็งลำไส้ใหญ่ 10 คน แล้วก็มะเร็งรังไข่ 5.9 ส่วนมะเร็งปากมดลูกที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยประมาณ 19 ในแสนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะเป็นอันดับ 2 ของมะเร็งในผู้หญิงไทย หลังจากที่ท่านได้ฟังผม เล่าให้ฟังวันนี้ปุ๊บ อนาคตอีก 4 ปี 5 ปีมะเร็งปากมดลูกอาจจะไม่ได้ติดอันดับ 2 นะเพราะว่าถ้าเราทำตามที่ได้ฟังวันนี้โอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกในอนาคตเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมาก เนื่องจากว่า เมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องมะเร็งเต้านมนะครับเพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยที่อาจารย์วรดีพูดคือเราทราบแค่ปัจจัยเสี่ยงว่าใครมีความเสี่ยงบ้างแต่มะเร็งปากมดลูกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราทราบสาเหตุแล้วว่าคนที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกสาเหตุก็ต้องมาจากการติดเชื้อไวรัสเท่านั้นนะครับ พอมาดูว่ามะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงไทยนะครับเรามาดูว่า โอกาสเกิดจากประชากรในประเทศไทยเนี่ยในปีปีหนึ่งเนี่ยโอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ 8,000 รายต่อปีนะครับซึ่งใน 8,000 รายที่เกิดขึ้นในเป็นผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยครึ่งหนึ่งเสียชีวิตนะครับก็คือบอกว่าถ้าเป็น2ตาย1เป็น2ตาย1ทุกครั้งนะครับเรามาดูใน 365 วันเนี่ยเราจะมีผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงไทยที่เสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถึง 12 คนต่อวันนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามะเร็งปากมดลูกณปัจจุบันนี้เราทราบสาเหตุนั้นก็คือไอเชื้อตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า Human Papilloma Virus หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของ HPV ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ คนที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกจะต้องผ่านการติดเชื้อ HPV นะครับซึ่งเนี่ยคือเป็นสาเหตุและก็คือประโยชน์ของมันในอนาคตที่เราจะป้องกันมันได้นะครับ การติดเชื้อ HPV เนี่ย เกือบร้อยทั้งร้อยมาจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ติดทางเพศสัมพันธ์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นคนที่มีเพศสัมพันธ์โอกาสติดเชื้อ HPV ก็ถือว่าน้อยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปากมดลูก 99.9 คนที่เป็นมะเร็งเราไปตรวจพบเนี่ยพบ HPV ทั้งหมด 99.9% ซึ่งแสดงว่า HPV เนี่ยแทบจะบอกว่าเป็นสาเหตุของโรคได้เลยนะครับ HPV ไวรัสนี่มีอยู่2สาย2ชนิดหลักๆคือชนิดหนึ่งก็คือชนิดความเสี่ยงสูงชนิดที่2คือชนิดความเสี่ยงต่ำนะครับความเสี่ยงสูงจะมีทั้งหมด18สายพันธุ์มันก็จะแบ่งเรียกตามเลขที่ตามเบอร์ของมัน ส่วนความเสี่ยงต่ำมีประมาณ200สายพันธุ์ คนที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกจะต้องติดเชื้อไวรัส HPV ความเสี่ยงสูงเท่านั้นคนที่ติดเชื้อไวรัส HPV ความเสี่ยงต่ำจะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ มีข้อแม้ว่าคนที่ติดความเสี่ยงต่ำแล้วจะไม่ติดความเสี่ยงสูงนะคือคนหนึ่งอาจจะติดหลายสายพันธุ์ได้นะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับเมื่อกี้เป็นสาเหตุนี้ปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงก็คือปัจจัยเสี่ยงที่มีโอกาสรับเชื้อ HPV ใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบแล้วว่า HPV มาจากเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงก็เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับในปัจจัยเสี่ยงในผู้หญิงก็คือว่าผู้หญิงที่มีคู่นอนหลายคนนะครับ มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส HPV เนี่ยตามจำนวนคู่นอนที่มากขึ้น2คน3คน4คนมีโอกาสเกิดการติดเชื้อ HPV สายพันธุ์ความเสี่ยงสูงมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงที่เคยมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเช่นเคยเป็นเริมที่อวัยวะเพศเป็น HIV เป็นหนองในนะครับถ้าเรามีเชื้อเหล่านี้แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะได้รับเชื้อ HPV เข้ามาขณะการมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยซึ่งในปัจจุบันเราก็ทราบว่า การมีเพศสัมพันธ์ในผู้หญิงไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยอายุมันจะน้อยลงเรื่อยๆการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนะครับซึ่งเพศสัมพันธ์ที่อายุน้อยก็คือน้อยกว่า 18 ปีเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส HPV มากขึ้นนะครับผู้หญิงที่สูบบุหรี่หรือว่าคนที่เคยคลอดบุตรมาแล้วมากกว่า 4 ครั้งนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกในอนาคตนะครับ ส่วนปัจจัยเสี่ยงในฝ่ายชายนะครับส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่มีอาการนะครับแล้วก็ไปตรวจเชื้อที่อวัยวะเพศผู้ชายนี่ก็ส่วนมากจะตรวจไม่เจอนะครับ ผู้ชายที่มีความเสี่ยงก็คือผู้ชายที่เป็นแฟนของเราเนี่ยครับก็คือว่า เป็น คนที่เคยแต่งงานมาแล้วแล้วแฟนเขาเคยเป็นมะเร็งปากมดลูกมาก่อนแล้วตอนนี้เขาอาจจะเลิกกันแล้วมาแต่งงานกับเราแล้วมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคือเรามีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อ HPV มากขึ้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกมากขึ้น ผู้ชายที่เคยมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองใน HIV หรือว่าซิฟิลิส ก็ตามนะครับแล้วก็ผู้ชายที่เคยมีผ่านประสบการณ์การมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มีคู่นอนหลายคนอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เยอะขึ้นตามมานะครับอันนี้คือลักษณะอวัยวะเพศที่อันนี้ไม่ใช่มะเร็งนะครับแต่ว่าเป็นการติดเชื้อ HPV ที่สายพันธุ์ความเสี่ยงต่ำเช่นอาจจะมีเป็นจุดเล็กๆเป็นหูดขึ้นมาตามอวัยวะเพศตามแบบขอบเล็กๆที่เรามองไม่เห็น นะฮะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นจุดๆแล้วก็ถ้าเป็นอวัยวะเพศผู้หญิงก็จะมีลักษณะเป็นหูดหงอนไก่ขึ้นมาซึ่งอันนี้เป็นกลุ่ม HPV ความเสี่ยงต่ำนะครับ ส่วน HPV ความเสี่ยงสูงที่เราจะพูดถึงกันก็คือเป็นมะเร็งปากมดลูกเลยเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของปากมดลูกเป็นแบบนี้ซึ่งคนปกติเนี่ยปากมดลูกจะเป็นแบบนี้นะครับเรียบๆมีเมือกตามรอบเดือนตามปกติแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะกลายเป็นเซลล์ที่ง่ายต่อการเลือดออกได้นะครับ อาการของมะเร็งปากมดลูกจะมีอะไรบ้างก็ส่วนมากแล้วเนี่ยอาการของโรคมะเร็งต่างๆก็ขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะครับในระยะแรกเนี่ยเป็นระยะที่ไม่มีอาการนะครับถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นมะเร็งปากมดลูกเราเป็นระยะนี้ดีกว่าคือเป็นระยะที่ยังไม่มีอาการนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทันแล้วเรามีอาการมาแล้วอาการจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ 80-90% ของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอาการก็คือเป็นอาการเลือดออกที่ผิดปกติทางช่องคลอดเป็นหลักนะครับเลือดที่ออกอาจจะเป็นเลือดออกกระปิดกระปอยระหว่างรอบเดือนแทนที่จะหมดมันไม่ยอมหมดมีเพศสัมพันธ์แล้วมีเลือดออก มีตกขาวปกติตกขาวเป็นสีเหลืองสีขาวๆมีตกขาวปนเลือดออกมาอย่างเงี้ยเป็นลักษณะที่ไม่ปกติหรือว่า วัยหมดประจำเดือนแล้วก็มีเลือดออกมานี่เป็นอาการเตือนแล้วว่าเราน่าจะมีรอยโรคที่ปากมดลูกหรือว่าในมดลูกนะครับควรต้องไปพบแพทย์นะครับ ถ้าเกิดว่าอาการของโรคเป็นมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้เลยโรคมันก็กระจายไปอวัยวะต่างๆแล้วก็จะมีอาการขาบวมปวดหลังปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยซึ่งอันนี้ก็คือว่าช้าเกินไปแล้วนะครับถ้าเรามีอาการพวกนี้นี่คือเราก็ มีโอกาสที่จะรักษาไม่หายครึ่งหนึ่งนะครับ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับการตรวจคัดกรองอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่ามะเร็งทุกชนิดจะมาคัดกรองได้นะครับโรคที่มันจะกรองได้เนี่ยต้องเป็นมีคุณสมบัติของโรคก็คือว่าเมื่อเราเป็นโรคแล้วโรคนั้นต้องยังไม่แสดงอาการกับเราเราถึงเรียกว่าการคัดกรองก็คือว่าการคัดกรองเนี่ยคือเราก็เอาคนปกติมากรองไม่ใช่ว่าเอาคนที่เป็นโรคมาเอาคนที่เป็นโรคแล้วมากรองนี่ไม่ได้เรียกว่าการคัดกรองนะครับ มะเร็งปากมดลูกมันมีคุณสมบัติแบบนั้นก็คือว่าพอเราติดเชื้อ HPV แล้วเนี่ยมันมีเวลารอเราอีกนานเลยก่อนที่การติดเชื้อ HPV มันจะกลายเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มันติดแล้วมันรอเราเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาให้เราไปคัดกรองนะครับ ลักษณะของโรคที่จะคัดกรองได้ก็คือเนี่ยซึ่งเป็นผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโรคมะเร็งปากมดลูกก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเราไม่เป็นโรคเลยเราไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อมาเรารู้ว่า HPV เป็นความเสี่ยงใช่ไหมครับเราก็หลีกเลี่ยงมันซะ ป้องกันการติดเชื้อ HPV รู้ว่ามันมาจากเพศสัมพันธ์เราจะทำยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป พอขั้นตอนต่อมาเราป้องกัน HPV ไม่ได้เราติด HPV มาแล้วการติดเชื้อ HPV มันไม่ทำให้เราเกิดอาการตอนนี้เราก็ไปตรวจคัดกรองซะถ้าตรวจคัดกรองแล้วเราเจอเรารักษาเราก็จะไม่เป็นโรคนะครับแต่ว่าถ้าเราเลยขั้นนี้มาแล้วเราก็ตรวจพบโรคแล้วเราก็จะมีอาการซึ่งตอนนี้ท่านก็ไปรักษาโรคตามอาการที่เป็นซึ่งผลการรักษามันจะไม่ค่อยดีในเกือบทุกมะเร็งนะครับ ทีนี้ HPV มาจากการมีเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ HPV ทำยังไงครับ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์เนาะใครแต่งงานเสร็จปุ๊บใส่กางเกงล็อกกุญแจไว้ ทำได้ไหมครับทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำเราก็ไปลดโอกาสการติดเชื้อแทนการลดโอกาสการติดเชื้อทำยังไงบ้าง ถุงยางอนามัยนะครับถุงยางอนามัยเนี่ยลดโอกาสการติดเชื้อ HPV ได้การลดโอกาสการติดเชื้อ HPV ลดมะเร็งปากมดลูกได้นะครับแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนตอนนี้โทรศัพท์กำลังมาแรงเราอาจจะเลือกถุงยางอนามัยเป็นรูปโทรศัพท์ก็ตามแล้วแต่นะครับ การลดปัจจัยเสี่ยงอีกอันหนึ่งของ HPV ก็คือว่าเนื่องจากเรารู้ว่า HPV เป็นสาเหตุนะครับเราก็ ไปคิดมาว่าลดโอกาสการติด HPV ก็ไปฉีดวัคซีนได้ไหมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อ HPV แล้วและก็เริ่มฉีดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง มีอยู่2บริษัทที่ขายอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ในทั่วโลกก็มีแค่2บริษัทเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากท่านฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย ป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกจากสายพันธุ์ที่อยู่ในวัคซีนได้ เกือบ 100% นะครับแต่ว่าโดยป้องกันโรคของมะเร็งปากมดลูกโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือประมาณ 80-90% อย่างที่เล่าให้ฟังในสไลด์ต้นๆว่ามะเร็งปากมดลูกจะเป็นได้ต้องติดเชื้อ HPV ความเสี่ยงสูง 18 สายพันธุ์ แต่วัคซีนนี้เราเอามาแค่ 2 สายพันธุ์ แต่ 2 สายพันธุ์นี้เป็น 2 สายพันธุ์หลัก ซึ่งพอฉีดวัคซีนนี้ลดความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกได้ 8-90% นะครับไม่ได้ลดได้ 100% นะครับ แล้วก็ฉีดทั้งหมด 3 เข็มนะครับ ฉีดราคาประมาณเท่านี้ 6,000 ถึง 8,000 บาทแล้วแต่ที่นะครับ มีใครที่จะฉีดวัคซีนได้บ้างนะครับ จากการทำการศึกษาวิจัยณปัจจุบันนี้ก็รองรับวัคซีนเนี่ยรองรับในผู้หญิงตั้งแต่อายุ 9 ถึง 55 ปีนะครับ ยิ่งฉีด อายุน้อยยิ่งดีนะครับ ลูกหลานของเราอายุ 9 ถึง 14 ปี เด็กผู้หญิง ถ้ายังไม่เคยฉีด ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ การฉีดวัคซีนตอนนี้มีโปรโมชั่น โปรโมชั่นคืออะไร ก็คือว่าฉีด 2 เข็ม 2 เข็มของเด็กมีค่าเท่ากับ 3 เข็มในผู้ใหญ่นะครับ ก็คือฉีดที่สมมติฉีดวันนี้แล้วก็อีก 6 เดือนฉีดอีกเข็มหนึ่งภูมิคุ้มกันสูงมากต่อการป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ ในอนาคตอันใกล้ ในผู้ชาย อายุ 10-26 ปี ซึ่งทำการศึกษาอยู่ตอนนี้ยังติดตามผลอยู่ได้ประมาณ 3 ปีภูมิคุ้มกันในการฉีดให้เด็กผู้ชายหรือในผู้ชายวัยรุ่นภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ ในอนาคต ผู้ชายก็มีโอกาสฉีดได้ ชายรักชายก็มีโอกาสป้องกันการเกิดมะเร็งได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็พูดถึงประสิทธิภาพของวัคซีนนิดนึงก็คือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราหลังจากฉีดคนแรกแล้วเราตามมา 8 ปีถึง 9 ปีกว่าๆแล้วนะครับ เรายังพบว่า วัคซีนเนี่ยสามารถป้องกัน รอยโรคของ HPV ในสายพันธุ์ที่อยู่ในวัคซีนเนี่ยได้เกือบ 100% นะประสิทธิภาพดีมาก แต่อย่างที่ว่าคือลดโอกาสการเกิดมะเร็งปากมดลูกโดยรวมได้ 80% นะครับ ณ ปัจจุบันภูมิคุ้มกันยังสูงมากอยู่นะครับ ในผู้ชายก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้นะเมื่อกี้เป็นของแถมนะครับ เพราะว่าวันนี้นี่เขาให้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการคัดกรอง แต่เมื่อกี้เนื่องจากว่าโรคของเรามะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันรู้สาเหตุ เพราะฉะนั้นผมเล่าให้ฟังถึงการป้องกันสาเหตุไปเลย เพื่อไปป้องกันแต่เริ่มต้นทางเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูคัดกรอง การคัดกรองมะเร็งเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกเล่าให้ฟังว่าคนที่มีเพศสัมพันธ์100 คนมีโอกาสติด HPV ประมาณ 80-90 คนนะครับไม่ว่าเพศสัมพันธ์นั้นจะเกิดจาก แฟนคนเดียวไม่มีแฟนคนอื่น ไม่มีกิ๊กไม่มีอะไรเลยนี่นะครับ มีเพศสัมพันธ์แล้วมีโอกาสติด HPV ประมาณ 80-90% เพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานคนที่มีเพศสัมพันธ์ท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการติดเชื้อไวรัส HPV นะครับ แต่ว่าการติดเชื้อไวรัส HPV เนี่ยเรา จะมีสไลด์นี้ให้ดูว่ามันไม่ได้น่ากลัวมากคือว่ามีคนอยู่ล้านคนเนี่ยติดเชื้อไวรัส HPV เฉพาะความเสี่ยงสูงนะครับมีเพียง 10% ของล้านคนก็คือประมาณแสนคนเท่านั้นที่จะทำให้ เซลล์ปากมดลูกมันเปลี่ยนแปลง และในแสนคนเนี่ยมีแค่ 8,000 คนที่จะพัฒนากลายเป็นเซลล์ก่อนมะเร็งนะครับและใน 8,000 คนมีแค่ 1,600 คนที่จะเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับถ้าเรามาเทียบดูก็ประมาณสัก 1,600 ต่อล้านก็ประมาณ1ต่อพันนะครับ1ต่อพัน 1ต่อพันก็คือเหมือนเราซื้อหวย3เลขท้าย3ตัวนี่เราเคยถูกหวยเลขท้าย3ตัวไหมครับ ไม่ค่อยเคยนะครับแต่ว่าสไลด์นี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะบอกว่าโอกาสเป็นมะเร็งมันน้อยนะครับแต่ผมจะต้องการจะสื่อให้ฟังว่าเราอย่าไปกลัวการติดเชื้อไวรัส HPV นะครับ แล้วเมื่อติดแล้วเป็นยังไงนะครับก็คือว่าเนี่ยเมื่อเราติดเชื้อไวรัส HPV แล้วนะครับภายใน1ปีเนี่ย HPV จะถูกร่างกายเรากำจัดไปได้เอง 90% นะครับ90 คนหายติดมาหายไปติดมาหายไปแต่ว่ามีอยู่ 10% ที่ มันไม่หายนะครับเชื้อมันยังอยู่นะครับเราก็จะ ได้ไปต่อนะครับเราเป็นเดอะสตาร์นะครับเราจะได้ไปต่อมีการพัฒนาของเซลล์ มากขึ้นนะครับเซลล์ปากมดลูกก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็งปากมดลูกซึ่งตั้งแต่การติดเชื้อจนถึงเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย ประมาณ10 ปี 10 ปีนี่คือมีเวลาให้เราคัดกรองได้สบายนะครับแต่ว่าท่านอย่าไปคิดว่าโอ๊ยอีก8 ปีค่อยไปตรวจก็ได้ไม่ใช่นะครับนี่บางทีแววเดอะสตาร์เราเจิดจรัสมากเราอาจจะสอบเทียบเลยนะครับระยะเวลาสั้นมากจากการติดเชื้อปุ๊บตรวจไปเป็นมะเร็งปากมดลูกเลยก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะนะครับ ต่อมาก็คือว่าทำไมเราต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็คือว่า เพื่อจะตรวจหาสิ่งผิดปกติที่ปากมดลูกตั้งแต่ยังไม่มีอาการนะครับเมื่อเป็นมะเร็งแล้วเราดูตัวเลขแล้วเป็น2เสียชีวิต1เป็น2เสียชีวิต1แต่ถ้าเรามาตรวจพบสิ่งผิดปกติตั้งแต่ยังไม่มีอาการเนี่ยโอกาสรักษาหายขาด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผลการรักษาดีเลิศนะครับ วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งทำยังไงก็คืออย่างที่เราทราบกันก็คือการทำแพปสเมียร์ จุดประสงค์คือ หาระยะก่อนมะเร็งนะครับไม่ได้ไปหามะเร็งนะหาระยะก่อนมะเร็งแล้วเอาระยะก่อนมะเร็งมารักษาเพื่อให้ท่านไม่เป็นมะเร็งนะครับโดยการเอาเซลล์ของเยื่อบุมดปากมดลูกเนี่ยไปตรวจ หาเซลล์มะเร็งก่อนจะตรวจท่านต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับบางคนก็อย่างที่ อาจารย์วรดีว่าทาแป้งฉีดน้ำหอมมาก่อนตรวจเต้านมซึ่งเขาห้ามนะครับแต่มะเร็งปากมดลูกก็เหมือนกันกลัวคุณหมอจะได้กลิ่นไม่ดีไปสวนล้างช่องคลอดทำความสะอาดเหน็บยา มาก่อนไม่ควรมีเพศสัมพันธ์มาก่อนตรวจไม่ควรนะครับก็มาแบบสดๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็มาตรวจ ขั้นตอนการตรวจทำยังไงได้บ้างนะครับก็คือมีการขึ้นขาหยั่งนะครับ ขึ้นขาหยั่งก็ ตรวจเป็นการตรวจที่ง่ายนะครับใช้เวลา 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับเราก็ต้องรู้กันว่านี่เรากำลังตรวจคัดกรองนะครับเราเอาคนปกติมาตรวจเพราะฉะนั้นถ้าเอาวิธีการตรวจที่เจ็บตัววิธีการตรวจที่แพงวิธีการตรวจที่ทำแล้วใช้เวลานานคนเขาไม่มานะเราก็เอาวิธีที่มันไม่เจ็บตัวราคาไม่แพงทำไม่นานนะครับเอามาตรวจ ไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ คนตรวจก็อาจจะเป็นแพทย์หรือพยาบาลก็จะสอดเครื่องมือเข้าไปในช่องคลอดก็เป็นว่า คีมปากเป็ดไงขนาดเล็กเข้าไปในช่องคลอดนะครับก็ขนาดก็อาจจะไม่เล็กนะครับขนาดก็คือเหมาะสมกับท่านนะครับคือบางคนเคยคลอดมาลูกมา4 คนเราใช้เครื่องมือเล็กหาว่าดูถูกท่านอีกเราก็ใช้ขนาดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็แพทย์ก็จะใช้ไม้บางๆเนี่ยไปขูดเอาเซลล์ของปากมดลูกมา แล้วก็เอาไปตรวจ ลงบนสไลด์นะครับก็คือขั้นตอนโดยรวมอย่างนี้คือมาถึงมาขึ้นขาหยั่ง ใส่เครื่องมือปากเป็ดเข้าไป ใช้เครื่องมือเข้าไปขูดเอาเซลล์ ครูดเอาเซลล์ปากมดลูกออกมานะครับเราไป ป้ายบนสไลด์แล้วก็เอาสไลด์ไปส่องกล้องจุลทรรศน์ไปหาดูซิว่าเซลล์มันผิดปกติหรือเปล่านะครับก็แพปสเมียร์อย่างที่เรารู้จัก ช่วงหลังๆก็จะมีอยู่2อย่างแพปสเมียร์ปกติกับแพปสเมียร์แบบใหม่นะครับซึ่งพอเรารู้ว่าเป็นแพปสเมียร์แบบใหม่เราก็นึกว่าของใหม่มันน่าจะดีนะครับก็ของใหม่มันสิ่งที่มันมาด้วยก็คือความแพงนะครับมันแพงกว่าแต่ว่าประสิทธิภาพในการตรวจหาเซลล์ผิดปกติไม่ได้ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะเลือกใช้ของปกติแบบดั้งเดิมหรือแบบของใหม่ก็ได้แต่ว่าประโยชน์ของของใหม่เนี่ยคือท่านสามารถเอาเมือกที่ปากช่องคลอดเนี่ยไปตรวจหาเชื้อไวรัสได้เลยนี่คือประโยชน์ที่มันดีกว่าของสมัยก่อนนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้คือของใหม่มันก็สไลด์มันก็จะสวยอ่านง่ายกว่าของเก่าก็บางคนมีตกขาวมีเลือดออกเราป้ายไปมันก็จะสไลด์มันก็จะเปลือกๆหน่อยแต่ว่าท่านไม่ต้องไปสนใจมันเป็นหน้าที่ของคนอ่านสไลด์นะครับเราก็เอาตามสะดวก หลังจากตรวจมะเร็งปากมดลูกเรามีการตรวจภายในให้ด้วยตรวจดูว่ามีมดลูกมี ขนาดโตไหมมีเนื้องอกหรือเปล่ามีเนื้องอกรังไข่หรือเปล่านะครับ ทีนี้พอรู้ว่าต้องตรวจแพปสเมียร์แล้วควรจะตรวจเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ก็คือณปัจจุบันเราแนะนำให้ตรวจตั้งแต่อายุ 21 ปี นะครับ 21 ปี ในช่วงอายุ 21 ถึง 29 เราตรวจแพปสเมียร์อย่างเดียวให้ตรวจทุก 3 ปีนะครับ ถ้าอายุ60 ถึง 30 ถึง 65 เนี่ยเราก็ให้ตรวจทุก 3 ปีแต่ว่าเราสามารถเอา เมือกไปตรวจหาเชื้อไวรัส HPV ด้วยถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเซลล์ปากมดลูกปกติเชื้อไวรัส HPV ไม่มีท่านสามารถตรวจห่างได้ถึงทุก 5 ปีได้โดยที่ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับ อายุมากกว่า 65 ปีท่านหยุดตรวจได้เลยนะครับถ้าก่อนหน้านี้ท่านตรวจมาอย่างสม่ำเสมอนะไม่ใช่ว่าเดินมา ไม่เคยตรวจเลยมาตรวจอายุ 65 ทีเดียวเลิกเลยเนี่ยหยุดไม่ได้ยังต้องตรวจต่อนะครับคือจะหยุดที่อายุ 65 ได้ต้องมีประวัติตรวจมาอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการตรวจมันคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราทำให้ห่างขึ้นมากนะครับเมื่ออันนี้คือของในอดีตนะครับในอดีตนี่คือว่า เริ่มมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอายุไม่เกิน 21 นี้ให้ตรวจละ ตรวจความถี่ 1-2 ปีนะครับหยุดตรวจที่อายุ 70 ปีนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เราลดลงมาแล้วหยุดตรวจในอายุที่สั้นลงระยะเวลาในการตรวจห่างขึ้นนะครับ แต่บางคนคิดว่าอายุ 21 ปียังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยจะไปตรวจได้ยังไงเนี่ยก็มันก็จริงไม่เคยมีเพศสัมพันธ์โอกาสติดเชื้อ HPV มันก็น้อยนะครับเราก็มาเดินตามขบวนการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในประเทศไทยก็ได้นะครับประเทศไทยเราคืนความสุขให้ผู้หญิงไทย ให้เริ่มที่อายุ 30 ปีได้นะครับ 30 ถึง 65 ปีเนี่ยเราเดินเข้ามาตรวจเลยตรวจทุก 5 ปีถ้าผลปกติท่านตรวจทุก 5 ปีได้โอกาสการเกิดมะเร็งปากมดลูกไม่ได้ต่างจากการตรวจอย่างที่ต่างประเทศเขาแนะนำนะครับ เคยตัดมดลูกแล้วต้องตรวจหรือเปล่า ก็หยุดตรวจได้ถ้าสาเหตุที่ท่านตัดมดลูกไม่ได้เกิดจากรอยโรคที่ปากมดลูกนะครับไม่ใช่ว่าเราไปตัดมดลูกด้วยสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนี่ท่านหยุดตรวจไม่ได้แต่ว่าท่านไปตัดมดลูกด้วยสาเหตุของเนื้องอกมดลูกเนี่ยท่านหยุดตรวจได้เลยโดยมีข้อแม้ว่าก่อนหน้าที่ท่านจะตัดมดลูกท่านเคยตรวจมาอย่างสม่ำเสมอแล้วมันปกตินะครับ เคยฉีดวัคซีน มะเร็งป้องกันปากมดลูกและยังต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอยู่หรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับตรวจเหมือนกับคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าวัคซีนมันมีการป้องกันแค่เชื้อ HPV ความเสี่ยงสูงเพียง 2 สายพันธุ์จาก 18 สายพันธุ์เพราะฉะนั้น 16 สายพันธุ์นี้ยังก่อให้เกิดมะเร็งกับตัวท่านได้แต่ว่าในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยเท่านั้นเองนะครับหลังจากตรวจแล้วประมาณ 1-4 สัปดาห์รู้ผลเราส่งผลไปให้ที่บ้านถ้าผิดปกติ เราเรียกท่านมาส่องกล้องหาดูว่าผิดปกติยังไงเพื่อไปตรวจต่อเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อาจจะตัดชิ้นเนื้อปากมดลูกไปตรวจมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็นี่ก็เป็น ภาพรวมของการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ยุทธเดชมากนะคะ หลังจากฟังไปแล้วก็ ดูว่าน่าสนใจนะคะ เรื่องวัคซีนมะเร็งปากมดลูก อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าวัคซีนในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเบิกได้ไหม30 บาทใช้ได้หรือเปล่าประกันสังคมมีสิทธิ์ไหมค่ะ
วัคซีนโดยปกตินี้ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เบิกไม่ได้จากสิทธิประกันสุขภาพ
ค่ะ แล้วก็ราคา 6,000 นี่ก็คือเป็นราคาของ 3 เข็มแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
3 เข็มครับโดยเฉลี่ยแล้วมันประมาณเข็มละ 2,000 2,000 ต้นๆนะครับ
ไม่ทราบว่ามีใครมีคำถามอะไรไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่มีก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ยุทธเดชมากค่ะ